สนามบินที่มีเที่ยวบินมากที่สุดในประเทศไทย สนามบินไหนคือสุดยอดแห่งสยามวันนี้ไปดูกัน มาดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ผมอัปเดตเที่ยวบินเนี่ยในวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ ในวันนั้นมีเที่ยวบินมากถึง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม เที่ยวบินนะครับ เริ่มต้นจากที่อันดับ เก้า ก็คือสนามบินขอนแก่น สนามบินขอนแก่นนะฮะ มีเที่ยวบินมากถึง สี่สิบ เที่ยวบินต่อหนึ่งวันเลยนะครับ แล้วก็อันดับ แปด นะครับ ก็คือจังหวัดอุดรธานี มีเที่ยวบินมากถึง สี่สิบ เที่ยวบินต่อหนึ่งวันเลยนะครับ แต่ต้องขออนุญาตบอกแบบนี้นะฮะ อันดับ แปด และอันดับ เก้า เนี่ยจริงๆสลับกันนะครับ ขึ้นลงเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยบางวันขอนแก่นก็บินเยอะกว่าอุดรนะครับ และบางวันอุดรก็บินเยอะกว่าขอนแก่น แต่ถือว่านะฮะอันดับ แปด และอันดับ เก้า เนี่ยมีเที่ยวบินเยอะพอๆกันเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอันดับ เจ็ด นะครับ อันดับ เจ็ด ก็คือสนามบินจังหวัดกระบี่ มีเที่ยวบินมากถึง ห้าสิบ เที่ยวบินต่อหนึ่งวันเลยนะครับ โอ้โห จังหวัดกระบี่นะครับ ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยเราเลยนะครับ เที่ยวบินก็เยอะแบบมากๆเลย ทีนี้มาถึงที่อันดับถัดมาอันดับ หก นะครับ ก็คือสนามบินหาดใหญ่ มีเที่ยวบินมากถึง เจ็ดสิบ เที่ยวบินต่อหนึ่งวันนะครับ หาดใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญในประเทศไทยเราเลยนะครับ เที่ยวบินก็เยอะแบบสุดๆณปัจจุบัน นี้มาถึงที่อันดับถัดมาอันดับห้านะครับ ก็คือสนามบินสมุย มีเที่ยวบินมากถึง เก้าสิบแปด เที่ยวบินต่อหนึ่งวันนะครับ สมุยก็เป็นอีกหนึ่งแห่งเหมือนกันนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวฝรั่งมังค่านี่เยอะแบบมากๆเลยนะครับ สนามบินก็เลยคึกคักแบบสุดๆเลยนะครับ ทีนี้มาถึงที่อันดับถัดมาอันดับสี่นะครับ ก็คือสนามบินจังหวัดเชียงใหม่ มียอดเที่ยวบินนะครับทะลุร้อยเที่ยวบินต่อหนึ่งวันเลยนะครับ สนามบินจังหวัดเชียงใหม่มียอดเที่ยวบินมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เที่ยวบินต่อหนึ่งวันนะครับ มาถึงที่อันดับสาม สนามบินภูเก็ต สนามบินภูเก็ตนะครับ มีเที่ยวบินมากถึง สองร้อยหกสิบห้า เที่ยวบินต่อหนึ่งวันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านับรวมกันนะฮะ ถ้าไม่นับกรุงเทพมหานครนะครับ ภูเก็ตนี่คือสนามบินที่คึกคักที่สุดแล้วนะครับ ในประเทศไทยเรา นี่มาดูที่อันดับถัดมาอันดับสองนะครับ ก็คือสนามบินดอนเมือง สนามบินดอนเมืองนะฮะ มีเที่ยวบินมากถึง ห้าร้อยหกสิบสาม เที่ยวบินต่อหนึ่งวัน โอ้โห ถือว่าเที่ยวบินนี้เยอะแบบสุดๆเลยนะครับ สนามบินดอนเมืองเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เครื่องบินนะครับ ต้องเคยขึ้นที่ดอนเมืองสักครั้งในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ นี่มาถึงที่อันดับหนึ่งนะครับ สุดยอดแห่งสยาม สนามบินที่มีเที่ยวบินมากที่สุดในประเทศไทยเรานะครับ ก็คือสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ มีเที่ยวบินมากถึง หนึ่งพันสิบสี่ เที่ยวบินต่อหนึ่งวันนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดสนามบินของประเทศไทยสุดยอดแห่งสยามนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ